สวัสดีค่ะ สวัสดีในยามเย็น สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลายจ้า สวัสดีในยามที่ทุกคนอยากจะใส่ใจในเรื่องของ ราชวงศ์จักรีเนาะ ก็มากันในช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังกันเสมอๆ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจะมาใส่ใจในเรื่องของภาษีกูกันก็แล้วกัน เพราะว่าจากข่าวที่ออกมานะคะ การออกงาน การได้รับการโปรดเกล้าให้ไปเป็นผู้แทนพระองค์ ในหลายๆโครงการตั้งแต่ที่ในหลวงพระราชินีไม่อยู่ที่ประเทศไทยเนาะ อันนี้เห็นชัดเลยนะคะว่าเป็นการไฟเขียวให้เร่งดำเนินการทุกโครงการไปแทบทุกวันเลย จะได้ไม่กินแหนงแคลงใจ ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงหรือว่ารู้สึกเสียหน้า โอเคในยามที่เราไม่อยู่ในประเทศไทย คุณจะทำอะไรก็ตามสบายเลยนะคะ นี่ก็เห็นชัดเจนเลย หรือว่าเพื่อนๆคิดอย่างไร สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ข่าวนี้นะคะก็ออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีข่าวใหม่ออกมาอีก เราพยายามที่จะทำเป็นคลิปสั้นๆออกมา แยกเป็นกลุ่มๆนะคะ จะได้ฟังง่ายเนาะ เราไปดูข่าวนี้กันนะคะพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์เป็นผู้แทนพระองค์ อันนี้ต้องบอกก่อนนะหลายๆคนเข้าใจผิด เราไปเห็นในความคิดเห็นของใครหลายๆคน มองว่าอรอนงค์นั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทน อันนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงเลย เพราะว่าคำว่าผู้แทนพระองค์ก็คือคนที่ไปปฏิบัติหน้าที่แทนเนาะ แต่ว่าผู้สำเร็จราชการนี่เป็นคนละเรื่องเลยนะคะ มาต่อที่ข่าวนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ไปบำเพ็ญกุศลถวายสังฆทานพระราชทาน และมอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรณวัดบางพลีใหญ่กลาง ณพระมหาเจดีย์พิสารวุฒิกิจมงคลมหาชนะบูชิต เอ๊ะ หรือจะอ่านผิด ณพระมหาเจดีย์พิสารวุฒิกิจมงคลมหาชนบูชิตหรือเปล่า ถ้าอ่านเสียงผิดขออภัยนะคะ ภายหลังเสร็จพิธีท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ได้เดินทางไปยังมหาวิหารพระนอนวัดบางพลีใหญ่กลาง สักการะและปิดทองหัวใจพระ พระสากนมุนีศรีสุเมธบพิตร พระพุทธรูปปางสีหไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ยาว ยี่สิบหก วา หนึ่งศอก เก้า นิ้ว กว้าง สาม วา หนึ่งศอก สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ กราบลาพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง จากนั้นก็ได้เดินทางกลับ การนี้พันเอกหญิงคุณหญิงอนุสราสุขสวัสดิ์วชราภรณ์ก็ได้เดินทางไปในงานนี้ด้วย อันนี้ก็เห็นชัดเจนนะคะว่ามีการโปรโมทคุณหญิงอนุสราด้วย ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้คุณหญิงอนุสราก็คงจะมีพระตำหนักส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็มีการเติบโตขึ้นมาอีก เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับพสกนิกรทั้งหลายรู้สึกปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณหรือเปล่า บางคนถึงขนาดได้วิพากษ์วิจารณ์เลยนะคะว่าก่อนที่จะไปทำบุญเนี่ยเลิกทำบาปเสียที ก่อนที่จะอวยตัวเองในเรื่องของศาสนาเข้าไปอุปถัมภ์เรื่องศาสนา รักษาศีลห้าแล้วหรือยัง ปัจจุบันนี้ผิดในเรื่องของข้อสามมากที่สุดหรือเปล่า เรียกได้ว่าตอนนี้คนที่เป็นคนปกป้องสถาบันช้ำใจมากที่สุด แล้วก็ออกมาตัดพ้อนะคะ หลายครั้งหลายหนเราก็ยังคิดเลยว่าแล้วเมื่อไหร่จะปล่อยจริง เพราะว่าเขาก็ได้ขู่โพสต์ลักษณะแบบนี้ตลอดว่าเขาเสื่อมศรัทธานะ หมดหมดแล้วจริงๆ ยิ่งเข็นออกมาทุกวันแบบนี้ออกงานทุกวันแบบนี้ ในช่วงที่ในหลวงพระราชินีไม่อยู่ มันก็ยิ่งเห็นชัดเจนเลยว่าแมวไม่อยู่หนูร่าเริงสามารถที่จะตั้งตัวเองเป็นเป็นเจ้าประเทศหรือเปล่า ก็คือเหมือนกับว่าออกงานได้อย่างที่ไม่ต้องคำนึงถึงพระเกียรติยศของพระราชินีเลย แล้วในการเปิดตัวต้องบอกเลยนะคะว่าสุดอลังการงานสร้างในการเดินทางไปบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ แต่ว่าไม่ได้เดินทางโดยรถยนต์หรือว่ารถยนต์พระที่นั่ง แต่เดินทางด้วยฮอคำถามก็คือมันไกลถึงขนาดนั้นเลยเชียวหรือ ซึ่ง ใน การแสดงความคิดเห็นหลายๆคนก็ทำให้เราได้เห็นว่าเขามีการเดินทางไปจากชลบุรี อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันมีคนเข้ามาบอกในข้อมูลแบบนี้ว่าอ๋อเขามีการเดินทางไปจากชลบุรี แล้วยังไงอ่ะ คือเดินทางมาจากชลบุรีแล้วมันมันไกลถึงขนาดที่ว่า มัน มันไม่สามารถที่จะนั่งเป็นรถยนต์ได้ แต่ต้องขึ้นฮอพระที่นั่ง แล้วไม่ได้ไปกลับรับส่งรอบเดียวแล้วจบ แต่ว่ามีการซ้อมขึ้นลง สามสี่ รอบ ห้าหก รอบว่ากันไป แล้วไม่ได้มีเพียงแค่ลำเดียวนะคะ มีมากกว่านั้นด้วย ตามที่เราเห็นเขาบอกว่ามีการเสริมเข้ามาสามลำ เราก็เลยไม่แน่ใจว่า เพราะอะไรที่จะต้องมีการให้เกียรติถึงขนาดนี้ มีคนในพื้นที่มาให้ข้อมูลด้วยว่านั่งฮอมาด้วยนะคะ อะไรจะขนาดนั้น ฮอพระที่นั่งมาลงที่ลานจอดรถ สิบสาม ไร่ วัดบางพลีใหญ่ในขบวน มีรถมาเป็นขบวนอีกเป็นสิบคัน รถตำรวจปิดท้ายและมีการปิดถนนยาวเหยียดเลย มีการซ้อมเอาฮอมาลงด้วยก่อนที่จะมาลงจริง อะไรจะขนาดนั้นอยากจะถามว่าทำไมจะต้องนั่งฮอพระที่นั่งมา มาถนนเฉยๆก็ได้ เพราะยังไงก็มีการปิดถนนอยู่แล้ว อันนี้คือเป็นเสียงจากคนในพื้นที่ แต่เพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ย ทางราชการทางรัฐบาล พยายามที่จะประกาศหรือว่าหน่วยงานราชการก็ได้ สำนักราชวังก็ได้ พยายามที่จะประกาศบอกว่าไม่ได้มีการปิดถนน แต่คุณดูแล้วกันนะคะ ว่านี่ขนาดเป็นเมียน้อย หรือว่าเป็นนางใน แต่ก็ยังมีการปิดขบวน แล้วถึงขนาดที่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นข้าราชการหรือว่าคนที่อยากจะเฉลี่ยเนี่ย ก็พยายามที่จะทำให้คนเหล่านี้เกิดความพึงพอใจสูงสุดเหมือนที่เราเคยได้บอกแหละ ไม่ว่าจะเป็นทหาร ราชการตำรวจ ข้าราชการบริพาร มหาดเล็ก หรือว่าแม้กระทั่งใครก็แล้วแต่ที่จะต้องไปคอยรับใช้เขาเนี่ย พวกนี้มักจะมีความหวังว่าถ้าเกิดว่าตัวเองนั้นได้รับความพึงพอใจ ได้รับการเรียกตัว ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคนโปรด หรือว่าเป็นคนคอยรับใช้เนี่ย ก็จะถือว่าได้ผลประโยชน์ไปในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นพระนะคะ ก็จะได้สมณศักดิ์ ได้พัดยศ ได้เป็นพระที่เป็นคู่บุญบารมี ดังนั้นในการนี้นะคะ การเติบโตที่เห็นเด่นชัดเจนของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์เนี่ย ก็จะมีคนพยายามที่จะเฉลี่ยตลอด ดังนั้นใครที่ได้เข้าไปรับใช้ใกล้ชิดก็พยายามที่จะ ทำให้ได้รับผลความพึงพอใจมากที่สุด ดังนั้นการไปต้อนรับปกติก็ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าในในการโพสต์ของแต่ละหน่วยงานเนี่ย เขาเลือกที่จะใช้คำว่าไปรับเสด็จ ซึ่งคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีงงมากว่าใช้คำว่ารับเสด็จเลยถึงขนาดนั้น แล้วนอกจากนั้นนะคะ มีคนพยายามที่จะพูดว่าห้ามวิจารณ์ ห้ามตรวจสอบ ห้ามไปพูดถึงหรือว่าห้ามใช้คำที่มันเป็นคำสามัญชน เพราะว่าตอนนี้ ท่านผู้หญิงอรอนงค์ได้กลายเป็นหนึ่งในราชวงศ์จักรี แล้วมีบางคนมาบอกเลยนะคะว่าอ้าวแล้วจะแปลกตรงไหนล่ะ ก็เขาเป็นเมียเจ้านี่ ในเมื่อเขาเป็นเมียเจ้าก็ต้องมีกฎหมายคุ้มครองด้วย แล้วบางคนก็ถามบอกว่าเดี๋ยวก่อน อันนี้อันนี้คือเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีคนเขาคุยกัน มีคนเขาคอมเมนต์โต้ตอบกันไปมา เขาบอกว่าเดี๋ยวใครบอกว่าเป็นเมียเจ้า เป็นเพียงแค่ทหารรับใช้ เขาเป็นเพียงแค่ผู้แทนพระองค์ อันนี้เรียกได้ว่าสลิ่มตีกันนะว่างั้นเถอะ สลิ่มบางคนก็ยังไม่ยอมรับในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง บางคนก็ยังอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เนาะ ก็มองไม่ออกอะไรแบบนี้ แล้วก็บางคนก็ไปเกินเบอร์เลย ก็คือเหมือนกับว่ากฎหมายคุ้มครองมาตราหนึ่งสองต้องเข้าแล้วแหละ ห้ามติ ห้ามวิพากษ์วิจารณ์จะไปพูด เรียกหลินห้อยหรือว่าอีล่านงไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้กลายไปเป็นท่านผู้หญิงอรอนงค์แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดคนนะคะ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ตอนนี้ก็มีคนในพื้นที่ก็บอกว่าไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ เพราะว่ามีการซ้อมนำฮอพระที่นั่งเนี่ยขึ้นลงขึ้นลง มีคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องของน้ำมันอะไรต่างๆที่จะต้องใช้หรือมีการเผาผลาญไปในครั้งนี้ แล้วคนก็งงว่าแล้วทำไมรถยนต์เดินทางไม่ได้ อยู่แค่บางพลีสมุทรปราการนะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรต่อกรณีนี้ ส่วนในความคิดเห็นของคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีตัวยงก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ลองดูนะคะว่านางชมพูได้นั่งฮอพระที่นั่งไปที่วัดที่สมุทรปราการไม่มีใครเขาไปใส่ร้ายอะไรนางหรอก คนไทยทุกคนกินข้าวค่ะ รู้ว่าอะไรถูกต้องไม่ถูกต้อง มันใช่หรือเปล่ากับการกระทำแบบนี้ ถ้านายหลวงยังไม่ลงโทษอีก ประชาชนก็ไม่รู้จะพูดยังไงละค่ะ กับความเหิมเกริมแล้วก็ความมักใหญ่ใฝ่สูงของนาง แถมฮอนั้นก็ยังเป็นฮอพระที่นั่งด้วย และไม่ใช่แค่ฝึกซ้อมฮอลงขึ้นลง วันละหลายรอบเท่านั้น แต่ยังใช้ฮอหลายลำด้วยซ้ำ จนชาวบ้านนั้นแตกตื่นว่าทำไมปล่อยให้นางกล้าที่จะทำขนาดนี้ล่ะคะ ทำตัวยิ่งกว่าเป็นเจ้ามันถูกต้องตรงไหนสมควรที่จะโดนราชสวัสดิ์ค่ะ ทำอะไรเกินฐานะของตนมันใช่เหรอคะ ถ้าไม่จัดการลงโทษให้หลาบจำนางก็จะเหิมเกริมมากขึ้นเรื่อยๆ ตามตรงเลยไม่อยากดูข่าวนางคนนี้เลย เห็นแล้วชีวิตอับเฉาห่อเหี่ยว อยากดูข่าวสมเด็จพระราชินีสุทิดา เห็นแล้วใจพองฟูมีความสุขเป็นมงคลกับชีวิต เวอร์เกินไปไหมอะผู้แทนพระองค์คนอื่นๆเขาก็นั่งรถปกตินะ ขนาดเชื้อพระวงศ์ที่เป็นผู้แทนพระองค์ยังไม่เวอร์วังขนาดนี้เลย ยังไม่มีใครกล้าที่จะทำแบบนี้ เป็นข่าวออกมาแบบนี้ไม่เป็นผลดีกับในหลวงเลยนะคะ มีทหารหญิงคอยเดินติดตามด้วย ยังกะเป็นเชื้อราชวงศ์เหิมเกริมมาก ทำตัวเด่น ท่านผู้หญิงมากเกินไปแล้ว เชื้อราชวงศ์ตัวจริงเขายังไม่ทำแบบนี้เลย ซึ่งตรงนี้นะคะก็คงต้องบอกนะว่าในการเดินทางของทางฟ้าชายทีปังกรเราก็ยังไม่ได้เห็นการปูพรมแดงเลยนะ แต่ว่าในการเนี้ยของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันอลังการงานสร้างจริงๆ อย่างภาพที่เรานำมาให้ทุกคนได้เห็น ทุกคนเห็นไหมเอ่ยว่าทางวัดเนี่ยเนื้อเต้นในการที่จะเฉลี่ย แม้กระทั่งเขาเรียกว่าอะไรที่อยู่ด้านบนยอดสูงสุดเนี่ยยังมีการเอาผ้าไปล้อมไว้เอาสีไปทาหรือเปล่า ภาพปัจจุบันนี้นะคะนี่คือโอ่งที่จะต้องเอาไปทาเป็นสีชมพู ส่วนยอดด้านบนรู้สึกว่าจะเอาผ้าไปล้อมมาไว้หรือเปล่า อันนี้คือเป็นพระที่บางพลีใหญ่สมุทรปราการ ถ้ามีใครอยู่ในพื้นที่สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ อย่างประโยคนี้ก็จะเป็นคนที่ไปรับเสด็จไป อย่างภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็มีการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ แต่สังเกตเห็นได้ชัดนะคะว่าเขาเลือกที่จะใช้คำว่า รับเสด็จใช้คำว่ามีขบวนเสด็จตั้งแต่เวลานี้เวลานี้ซึ่งกลุ่มของคนที่สนับสนุนพระราชินีเขาก็เข้าไปสอบถามว่าเดี๋ยวก่อนนะผู้แทนพระองค์เนี่ยนะใช้คำว่ารับเสด็จขบวนเสด็จคำผิดหรือเปล่าจนสุดท้ายต้นทางก็ต้องมีการแก้คำโดยใช้คำว่าต้อนรับผู้แทนพระองค์ยังมีคนอาจจะยังไม่เชื่อนะคะก็เข้ามาถามบอกว่าถ้าจริงทำไมต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวไอ้พวกภาษีกูก็ออกมาด่าอีกแล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้น่าเบื่อจังเลยส่วนแฟนคลับของพระราชินีก็เข้ามาตอบนะคะบอกว่าเรื่องจริงค่ะให้มีการฝึกซ้อมฮอในการขึ้นลงสองวันติดวันละหลายรอบเพื่อที่จะไปบางพลีสมุทรปราการที่มทบหนึ่งสี่ มีในเพจของชาวปากน้ำนะคะบอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมวันนี้มาเพิ่มอีกสามลำทดสอบในการลงจอดที่ลานสิบสามไร่บางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงหนึ่งสามศูนย์ติดแฮชแท็กด้วยนะคะบอกว่าฮือฮามากในเวลาบ่ายสามโมงฮอพระที่นั่งมาลงที่บางพลี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ไปบำเพ็ญกุศลถวายสังฆทานพระราชทานและมีการมอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรในวัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และภาพนั้นก็คือภาพของการซ้อมลงจอดฮอพระที่นั่งนี่ก็คือเป็นเรื่องจริงนะคะส่วนใครจะหาว่าใส่ร้ายนี่คือคุณต้องเปิดโลกกว้างๆค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าต้องโทษคนกลางค่ะถ้าคนกลางไม่สั่งหรือว่ามีการให้ทายพวกเมียน้อยก็คงไม่เหิมเกริมตอนนี้ประชาชนสิ้นศรัทธาสถาบันเพราะปล่อยให้เมียน้อยกลางแล้วก็ใช้อำนาจไปในทางที่ผิดประชาชนสงสารพระราชินีมากแต่ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะอำนาจอยู่ที่คนกลางเราทำได้นะตอนนี้คือทำใจเพราะพวกเมียน้อยออกตัวแรงทุกคนขนาดคนกลางยังเกรงแล้วพวกคนในวังคนอื่นก็ต้องเกรงถ้าพระองค์พาเป็นปกติเหตุการณ์ปกติสกปรกแบบนี้ก็คงจะไม่มีวันเกิดขึ้นในวังอย่างแน่นอนแล้วก็มีการบอกกันแล้วนะคะตอนนี้อยากจะให้ทางฟ้าหญิงสิริวัณณวรีลงมาช่วยลงมาห้ามปรามได้ไหม มีคนมาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอาจจะสวนทางนะคะบอกว่าคนกลางเขายังไม่เดือดร้อนแล้วเราจะไปเดือดร้อนทำไมคะคนนึงบอกว่าใช่แล้วอยู่ที่คนกลางพอใจเท่านั้นค่ะส่วนอีกคนนึงบอกว่าบรรดานางนายเหิมเกริมออกงานกันเป็นว่าเล่น พวกนี้ก็คงจะต้องขออนุญาตจากคนกลางแล้วทั้งนั้นละค่ะถึงจะออกมาได้ออกมาแต่ละครั้งเวลาไปตามสถานที่มีการจัดสถานที่ต่างๆก็ต้องใช้เงินจากคนกลางนี่แหละเขาก็ต้องขออนุญาตกันอยู่แล้วค่ะ แสดงว่าคนที่ออกมา พูดในลักษณะแบบนี้อาจจะไม่ได้คิดอะไรให้ลึกซึ้งหรืออาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องของภาษีของแผ่นดินเพราะว่าไอโครงการอะไรต่างๆที่เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติหรือเพื่อเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเบิกจากแผ่นดินมากกว่าไม่ได้เป็นเงินที่ออกมาจากส่วนพระองค์ มีผู้ชายมาแสดงความคิดเห็นด้วยบอกว่าคงจะปลดเร็วๆนี้แหละผมว่านะคิดเหมือนกันเลยค่ะคงจะปล่อยให้สุดฤทธิ์สุดเดชให้ทุกคนได้เห็นจะได้ประจักษ์ว่าสมควรที่จะโดนสาธุให้เกิดโดยเร็ววันค่ะ ถ้ามาไกลจากภาคเหนือไปภาคใต้ก็ยังไม่น่าเกลียดนะแต่นี่แค่บางพลีสมุทรปราการ คงจะไม่ตราบใดที่ยังหลงอยู่ในหลายๆอย่างที่นางทำทุกอย่างผ่านความเห็นชอบมาแล้วทั้งนั้นแหละเราว่า หมดบุญก็จบครับอย่าคิดเยอะรอการฟังข่าวของการปลดของนางหวังเอาไว้เช่นนั้นเหมือนกันค่ะสงสัยเป็นประเภทอยากแข่งหิวแสงมากๆจากกรุงเทพไปถึงวัดบางพลีกี่กิโลกันเชียวต้องใช้เครื่องบินเดินทางเลยเหรอสิ้นเปลืองน้ำมันมากๆเลยนะคะแล้วฮอนี้เป็นฮอพระที่นั่งเป็นราชพาหนะของในหลวงอีกด้วย โชว์ความบ้าระห่ำใครจะทำไม พวกไม่เคยมีไม่เคยได้ไม่เคยเป็นก็จะเป็นประมาณนี้เป็นพวกคนที่มีปม ทำใหญ่ขนาดนี้คงจะต้องมีไฟเขียวเพราะดูเปิดเผยเมื่อมีความทะเยอทะยานมีความอยากในกอไก่ก็มีไม่สิ้นสุดก็ยากที่จะควบคุมได้โอ้โหอันนี้ไม่แน่ใจว่าว่าใครนะเนี่ย แล้วก็คนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีตัวยงก็บอกว่าไม่ต้องไฟเขียวมันก็กล้าทำเพราะว่ามันคิดว่ามันจะไม่โดนทำโทษคนคนนี้ก็อย่างเช่นเคยนะคะเขาก็จะมองว่าเป็นการละเมิดพระราชอำนาจซึ่งคนอื่นๆเขาก็ไม่ได้คิดแบบนี้บางคนก็บอกว่า นางใหญ่เหรอ สงสารพระราชินีมากๆจริงๆมีคนมาแสดงความคิดเห็นว่านางเกินเยียวยาแล้วเราจำได้ว่าเครื่องบินลำนั้นเป็นเครื่องพระราชพาหนะของในหลวงนะ ก็มีคนคิดแบบเรานะคะบอกว่าวางแผนเอาไว้แล้วใช่ไหมที่ออกมาเวลานี้เพราะว่าเป็นทางที่สะดวกมากที่สุดจะได้ไม่ดูน่าเกลียดเพราะว่าแมวไม่อยู่หนูก็สามารถจะร่าเริงได้มาส่งท้ายที่ความคิดเห็นตลกอันนี้นะคะบอกว่าขอพระเสด็จแม่พระเจ้าออนทรงเจริญ ใครวิจารณ์ท่านถือว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเบื้องสูงด้วยท่านผู้หญิงดูสวยสง่างามมากค่ะท่านวางตัวก็มีกิริยางดงามทุกอย่างชื่นชมบารมีค่ะอันนี้คือกลุ้มมากเลยนะถ้ามีประสบนิกรแบบนี้เยอะๆเนี่ยประเทศชาติเนี่ยถอยหลังอย่างแน่นอนเหมือนกับว่าใช้ความรู้สึกของตัวเองนำโดยที่ไม่ได้ดู ว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่ น่าจะรับชมละครหลังข่าวเยอะไปหน่อย ประเภทที่ว่าตบตีระหว่างเมียน้อยเมียหลวง แล้วก็ชอบแบบลักษณะความสะใจ แต่จริงๆแล้วคือคุณต้องไปดูทางด้านกฎหมาย หรือว่าความถูกต้องเหมาะสมด้วยว่าสิ่งที่คุณแสดงความคิดเห็นออกมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของสี่สถานะที่จะได้รับการคุ้มครอง นั่นก็คือในหลวง สองคือพระราชินี สามคือองค์รัชทายาท ซึ่งก็อาจจะเป็นไปตามที่มีการคาดหมายนั่นก็คือเจ้าฟ้าชายทีปังกรหรือเปล่า ส่วนสี่นั่นก็คือผู้สำเร็จราชการแทน ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่มี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือข่าวสารนะคะที่มีการพูดคุยกันในชุดสีเขียวที่ผ่านมาล่าสุดนะคะที่เปิดตัวด้วยความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเดินทางไปบางพลี จังหวัดสมุทรปราการด้วยฮอพระที่นั่ง มีการซ้อมขึ้นลงวันละหลายรอบโดยไม่ได้คำนึงถึงภาษีของประชาชน นอกจากนั้นก็ยังมีการขู่โดยที่จะใช้ในกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง จากคนที่ไม่ได้สนสี่สนแปด ไม่ได้สนในเรื่องของกฎหมาย เป็นความรู้รอบตัวที่ไม่น่าจะพลาดอะนะ เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ